สวัสดีครับก่อนชนะของ Re-Fav ครับวันนี้มาดู 3 วิธีที่ผมใช้ในการอัด cover นะฮะก็คืออัด cover กีตาร์อะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกช็อตหรือว่าจะเป็นพวกวิดีโออะไรก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันหมดนะฮะอันนี้ผมจะบอกมันก็เหมือนกันนะจริงๆแล้วไม่ได้แตกต่างกันเดี๋ยวผมจะบอกว่า 3 วิธีนั้นคือทำยังไงบ้างก็แล้วกันอ่ะ หนึ่งเบื้องต้นคือใช้ audio interface นะฮะต่อเข้า คอมพิวเตอร์แต่ว่าอย่างว่าต้องมีอุปกรณ์ตัวแปลงนะอันนี้จะเป็น iRig นะฮะ iRig ในการแปลง อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะเปิดเพลง เล่นกับ คอมพิวเตอร์ก็คือเล่นพวก backing track อะไรต่างๆแล้วก็อัดเข้านะฮะ ในโทรศัพท์อีกทีนะก็คือต่อสายเข้าโทรศัพท์แบบนี้ก็คือตัวแปลงนั่นแหละเนาะโดยปกติทั่วไปแต่ว่าเราจะใช้สัญญาณเอาจาก audio interface อันนี้วิธีที่1นะ ส่วนวิธีที่2ก็จะมีอุปกรณ์ที่ผมมีอยู่ก็คือเจ้า TANK-G TANK-G ตัวนี้เขาจะมีสายมาให้สายของ TANK-G นะฮะ สายที่ต่อเข้า โทรศัพท์ได้ นี่ โอเค ใช่ป่าวะ มันจะมีสายอยู่อันนึงอ่ะ ที่เป็นของ TANK-G นะอันนี้ผมหาไม่เจอมันน่าจะเป็นสองเส้นที่เป็นของขั้วนะเสียบเข้า ที่รูปโทรศัพท์นะฮะนี่เขาจะมีตรงนี้แล้วก็เช่นกันตัวนี้จะคล้ายๆกับ iRig นะตัวนี้จะคล้ายกับ iRig ก็คือต้องมีตัวแปลงหางหนูเหมือนกันในกรณีที่โทรศัพท์เป็นรุ่นเดียวผมนะหรือว่าใครยังใช้เป็น Lightning อยู่หรือว่าเป็น Type C แล้วก็ต้องหาหางหนูที่มันเป็น Type C เหมือนกันนะเป็นตัวแปลงนะฮะอันนี้ตัวแปลงต้องลงทุนกันนิดนึงประมาณนั้นนะอันนี้สำหรับ TANK-G ก็จะมีสายของเขาอ่ะเช่นกันจากนั้นเป็น BlackBox นะฮะ BlackBox เดี๋ยวมาลองดูว่าเสียงมันต่างกันมากขนาดไหนสำหรับการที่อัดแต่ละตัวแล้วกันBlackBox ตัวนี้จะเป็น Type C ละ ตัว Type C ต้องใช้สาย OTG นะฮะ OTG ที่ผมเคยบอกไว้ก็คือมันเป็น ของผมเป็น Lightning อยู่เนาะ OTG Lightning นะมันก็จะเป็นขั้ว Lightning ที่เป็นขั้วของ นี่เนี่ยมองเห็นไหม โอ้มันไม่ยอมโฟกัสมันโฟกัสอย่างอื่น อ่ะเป็นขั้วของโทรศัพท์นี่แหละอ่ะพูดง่ายๆอีกด้านหนึ่งเป็น USB นะฮะประมาณนั้นมันก็จะ ใส่กับสายที่มาจาก BlackBox เลยฮะสาย Type C ที่เป็น USB Type C นั่นเองมาต่อปั๊บก็เข้านี่เลยก็สามารถอัดได้อ่ะเดี๋ยวผมจะทำเป็นช็อตสั้นๆให้ดูนะฮะในเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะใช้ อันแรกก็คือ คอมพิวเตอร์ที่ต่อ interface อันที่2เป็น TANK-G อันที่3เป็น BlackBox นะมาเดี๋ยวมาเจอกัน โอเคในรูปแบบแรกเราใช้คอมพิวเตอร์ก็คือใช้ Audio Interface เนาะAudio Interface แล้วก็ต้องมีเอฟเฟกในคอมพิวเตอร์นะถ้าเราจะเล่นเสียงเอฟเฟกกีตาร์ทั่วไปนะก็ใช้ plug-in เนาะประมาณนั้น ตัวนี้ ตัวแปลงเข้าโทรศัพท์นะอย่างที่บอกนะมันเป็น iRig อยู่ iRig กับ ตัวแปลงโทรศัพท์ของแต่ละท่านของผมยังเป็น Lightning อยู่ก็เป็น iRig กับ Lightning นะต่อกัน นี่ อย่างนี้นะฮะแล้วก็ต่อเข้าโทรศัพท์ไปเขากดโทรศัพท์ไว้แบบนี้ จากนั้น ตัวตรงนี้นะฮะ ผมใช้ช่องหูฟังนะฮะในการ อัดนะใช้ Audio Interface ตัวนี้เป็น ESI Neva Uno นะใช้ช่อง Headphone นะฮะนี่ เสียบเข้าไปก็คือสายแจ็ค mono ธรรมดาทั่วไปนี่แหละที่แจ็คของแถมด้วยสายแถมเปิดเยอะๆเลยเปิด volume เยอะๆเปิด volume ประมาณนี้ เกือบสุดอะ ข้อดีที่ เป็น Audio Interface ตรงนี้คือเราไม่ต้องมาหาพวกลำโพงอะไรมาต่อแล้วเนื่องจากมันมีลำโพงของชุดมาเลยละเนี่ยเราฟังจากลำโพงตรงนี้ได้เลยแต่ก็ต้องเบาเสียงนิดนึงเพราะว่าเราจะใช้ output ตรงนี้เยอะหน่อยเพื่อจะมาเข้าโทรศัพท์ให้เสียงมันดังมากๆประมาณนั้นนะนี่ เบาตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย sound check กันนะว่าเสียงออกมาประมาณไหนนี่ ก็แค่นี้จากนั้นเราก็ ต่อ สายกีตาร์ที่เราจะเล่นนะฮะเข้า Input ของ Audio Interface ผมใช้ช่อง1นะฮะไม่มีปัญหาแต่น้องบอกว่าช่อง1ช่อง2อะไรไม่มีผลอะไรนะ ใช้ช่อง1ก็ได้เดี๋ยวสายเป็นแบบสายงอ นี่เรียบร้อยฮะ จากนั้นเราก็ เปิดเพลงได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมเสียบกีตาร์แป๊บหนึ่งจะทำให้เห็นภาพด้วย แบบนี้ เสียบกีตาร์ แล้วก็เราก็จะตั้งตัว โทรศัพท์ของเราเอาไว้ในมุมที่เราจะเล่นนะประมาณนั้น ปรับเอา อันนี้คือเสียบ iRig เรียบร้อย แล้วก็เปิดจะเล่นช็อตสั้นๆก็ได้นะฮะ จากนั้นผมจะเปิด plug-in กับตัวนี้นะ backing track ที่เราจะเล่นเช่นแบบจะเล่นแค่ท่อนโซโล่ผมก็จะหากีตาร์ backing track ที่เป็นท่อนโซโล่อย่างเดียว track เพลงไทย ก็ได้ backing track สมสารสมสารทรมาน คีย์ G drop สายอะไรนี่อันนี้
Z Edition หน้าใหม่ BBS 4ทุกรุ่น
ประมาณนี้ แล้วเปิดเสียงให้มันดังๆได้เลยเนื่องจากมันไม่ได้เกี่ยวกัน เพราะว่าเสียงที่มันออกมันจะออกจาก Audio Interface เท่านั้นนะฮะตัวนี้ โอเคแบบนี้นะผมเอา backing track ไว้แล้วจากนั้นผมไปเปิด ตัว plug-in ที่เป็นเสียงเอฟเฟกก็ ทำการในนี้กันก่อน sound check ด้วยก่อน ไอ้นี่มันจูนไอ้นี่อยู่ ประมาณนี้ก็สามารถทำได้เลยนะเดี๋ยวผมจะ เปิดเสียงไปด้วยแบบนี้ เราจะเลือกให้ แล้วก็มากดตัวนี้เอาไว้เช่นผมจะเล่น short ผมก็เปิด short ของ YouTube เอาไว้แบบนี้นะ เราก็เลือกท่อนที่เราจะเข้านั่นเองนะประมาณท่อนนี้ นี้เห็นไหมผมจะเปิดวิดีโอ short แบบนี้เลยแล้วก็ เล่นสดไปเลยตอนที่ ถ่ายนะฮะประมาณนั้น ก็ตั้ง ลองดูนะ นี่จะทำให้ดูแล้วก็ ตั้งช็อตตั้งอะไรให้ตามความต้องการนะฮะ โอเคผมจะเริ่มเป็นจากดนตรีที่มันห่างไปก่อนเพราะว่ามันยังจะไม่อัดเข้านะฮะประมาณนั้น จากนั้นพอใกล้ๆแล้วค่อยมาอัด พร้อม1 2 3 <laughs> ประมาณนี้เห็นไหมผมก็จะอัดเสียงประมาณนี้ไว้ นี่สำหรับ เสียงตัว Audio Interface ปิดเสียงก่อน เราก็เปิดฟังได้ ถ้าเราจะเอา เปิดฟังก่อน เห็นไหมฮะ อันนี้เสียงดี เล่นผิดเล่นผิด อันนี้คือเข้าไปในYouTube Short แล้ว นะเสียงที่ผมพูดอะไรก็มันจะไม่เข้าเลยนะในกรณี มันก็จะได้ช็อตประมาณสั้นๆแบบนี้เห็นไหมฮะ ผมไม่เอาโอเค จากนั้น อันอื่น นี่จบแล้วสำหรับการใช้ Audio Interface ก็ประมาณนี้ที่เราต้องมีก็คือ Audio Interface Plug-in ในคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็ backing track ที่เราจะเล่นนะฮะประมาณนั้นแล้วก็โทรศัพท์ตัวแปลงนะประมาณนั้นโทรศัพท์ตัวแปลงแบบนี้นะจบของ Audio Interface โอเคเดี๋ยวไปกันที่ตัวนี้เลย อะไรก่อน Tank G ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไป Tank G ป่ะ โอเคมากันที่ Tank G นะสำหรับ Tank G เขามีสายมาให้นะฮะสายที่สำหรับต่อตรงนี้นะเป็นรูปที่เป็นรูปโทรศัพท์มือถือนะแบบนี้สายแบบความมันจะเป็นหัวแบบนี้สองเส้นเลย แบบนี้ เฮ้ยมองเห็นไหม อ่ะประมาณนั้นแล้วนะไม่ยอมซูมก็ใส่เข้านี้เข้าไปนะฮะด้านหนึ่งจากนั้นก็เหมือนกันเลยคล้ายๆกับไอตัว iRig นะฮะที่เราต้องมีตัวแปลงนะตัวนี้ ก็ถอดออกมาแล้วก็เอามาเสียบตัวนี้แทนนะ เสียบจากนั้นผมก็เสียบเข้าไปที่ โทรศัพท์เหมือนเดิม นี่ จากนั้นก็เนื่องจาก Tank G ตัวนี้มันเป็นบลูทูธนะฮะแล้วก็จะอยากจะฟังเสียง ก็ต้อง ใส่หูฟังใครจะใช้หูฟังก็ได้ในการอัดเสียงหรือว่าจะต่อลำโพงไปเลยนี่ผมจะต่อลำโพงไปเพราะว่า จะได้ยินไว้ด้วยนะฮะ นี่นะ output นั่นเอง output output ไป ตรงนี้แล้วก็ หาที่วางก่อน แจ็คกีตาร์ input เราก็ต้องมาต่อที่ Tank G เหมือนกันนะฮะ นี่นะ input ที่ Tank G ขั้วโทรศัพท์ต่อตัวแปลงเข้าโทรศัพท์นะอันนี้ output ผมจะต่อออก ลำโพงตัวนู้นนะฮะเพื่อจะฟังเสียงเพื่อ balance เสียงก่อนว่างั้นเถอะ ปึ๊บ ขอเสียบก่อนแป๊บนึงลืมเสียบอีก แล้วจัดของแล้วก็ชอบลืมโอเค นี่ โอเคเสียบไว้เรียบร้อย จากนั้นเราก็ เปิดบลูทูธที่เราต้องมีอีกตัวนึงก็คือเครื่อง ที่จะมาเล่นบลูทูธนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิด ตัวนี้ Tank G ขึ้นมา แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ เปิดบลูทูธ connect Tank G หรือยังโอเคมัน connect เรียบร้อยแล้ว connect เรียบร้อยแล้วก็เช่นกันนะฮะคล้ายๆกันกับคอมพิวเตอร์ก็คือเอาตัวนี้มาแทนแค่นั้นเองมาในการเล่น backing track เดี๋ยวเราเลือกเสียงไปก่อนเสียงที่เราจะ ใช้ในการเล่นครั้งนี้ว่างั้นเถอะ ประมาณนี้เอาใส่ delay เข้าไปหน่อย อุ้ย ใส่ delay นิดๆแล้วกันโอเคประมาณนี้ ก็ เปิด backing track ได้เลยเหมือนกันนะผมจะตัวนี้มันเชื่อมต่อแล้วนะบลูทูธกับ ตัว TANK-G นะโอเค เปิด backing track ก็ เพลงอะไรง่ายๆด้วยกัน ถ้ามันเข้าแล้วเสียงมันจะไปดังอยู่ที่ตัวนู้นนะ เราต้องเปิด master เยอะๆหน่อยนะเพื่อต้องการที่จะให้เสียงมัน เปิด master เยอะๆหน่อย
แค่เจอ ก็จอย ใหม่ชเวฟส์แมนดารินยูสุโซดาไม่มีน้ำตาล
ก็ balance เสียงเอา เช่นกันเราก็เปิด backing track ที่มันไม่มีเสียงกีตาร์หรือมีก็แล้วแต่นะ ลองดูก่อนนะจากนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นใส่เข้าไปในโทรศัพท์เหมือนกันโอเค อยากฟังเสียงให้มันดังหน่อยก็เปิด backing เปิดตัวนู้นเยอะๆหน่อย อันนี้ก็ balance เสียงเอานะฮะว่าอยากได้เสียงดังกันประมาณไหนก็ปรับเอาที่ตัว TANK-G เลยนะส่วนเพลงเนี่ย เขาก็ดังประมาณนี้แล้วใครอยากจะดังเพิ่มขึ้นก็ลองปรับดูว่ามันสุดแค่ไหนแล้วกันนะ balance เสียงให้มัน โอเคมาแล้วนะ เปิดได้เลย ประมาณนี้เรียบร้อยนะฮะได้แล้ว ก็ จุ๊บหยุดหรือลืมหยุด <laughs> จากนั้นถอดสายออกเหมือนกันแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงดูนะฮะจาก ที่ใช้ TANK-G นะ ก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้ เห็นไหมฮะ เสียงแทบไม่ค่อยต่างกันกับตัว จากคอมพิวเตอร์เลย เสียงชัดเจนเลย นี่ก็ขึ้นอยู่กับการ balance เสียงเนาะเห็นไหมเสียงพูดผมก็ไม่เข้าเพราะว่า มันใช้ตัวแปลงที่ถูกต้องแล้วนะประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวจบ TANK-G เลย TANK-G มีอยู่แค่นี้นะใช้อุปกรณ์ต้องใช้ก็คืออุปกรณ์ที่เป็นพวกเครื่องเล่นที่เราจะสามารถบลูทูธมาเปิดเพลงให้กันกับตัว TANK-G ได้นั่นเองนะฮะส่วน output ใครอยากใช้หูฟังก็ใช้หรือว่าใครอยากใช้ต่อลำโพงก็ต่ออันนี้ผมต่อลำโพงเนาะประมาณนี้ก็เรียบร้อยสำหรับ TANK-G ได้เสียง ดีเลยนะฮะเพราะว่าเสียงเอฟเฟกต์ของข้างในของ TANK-G ก็ดีมากนะฮะสามารถทำ cover สั้นๆแบบนี้ได้ที่อัดเข้าไปในโทรศัพท์เมื่อกี้นะเดี๋ยวมาเจอ BlackBox อีกทีป่ะ BlackBox โอเคมากันที่ตัวสุดท้ายนะฮะ BlackBox นะฮะตัว BlackBox นี่มันต้องใช้สาย OTG นะฮะที่เป็นออกเป็น Type C OTG ตอนนี้ของผมที่ใช้อยู่ก็คือ เป็นสายที่แปลงของ Mooer นะฮะ Mooer ราคาน่าจะอันนี้ของ iOS มันจะประมาณ390 บาทนะฮะตัวนี้นะ ที่ต้องใช้นะฮะแล้วก็สายที่เขาให้มานี่แหละจากตัวกล่องนั่นน่ะให้มาด้วยก็คือที่ต่อกับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะเป็น Type C ปกติก็เสียบ Type C มา แบบนี้นะฮะ ก็ กีตาร์ ก็เหมือนกันนะฮะรูปแบบก็เป็นแบบนี้มันต่างกันที่ตัวแปลงแค่นั้นเสียบเข้าไปที่ Input นะฮะแล้วก็ Output เหมือนเดิมผมจะต่อออกลำโพงนู้นนะก็ใช้ Output นี่ Output ออกลำโพง ตัวนั้นที่อยู่นู่นเรียบร้อย จากนั้นไอตัวแปลงที่บอกนะฮะ ของผมต้องเป็น OTG นะฮะ OTG เข้า Lightning OTG Lightning นะตัวนี้ ปุ๊บ390 บาท เสียบเข้าไปแล้วก็เสียบปุ๊บเข้าไปเลย วิธี test ง่ายๆว่าติดหรือไม่ติดกด วิดีโอดูก่อน ถ้ากดวิดีโอแล้วเสียงเงียบแบบนี้แปลว่าใช้ได้นะถ้าเราเปิด volume ไว้นะแต่ถ้าผมมีเสียงดังตึ้งแปลว่า กล้องใช้ตัวไมค์ของโทรศัพท์อัดอยู่นะประมาณนี้เปิด ตัวนี้ เปิด BlackBox นะฮะ เช่นกันมา balance เสียงก่อนด้วยการฟังจากลำโพงนะผมก็ใช้วิธีนี้ สายไม่ค่อยดี โอเค หาเอฟเฟกต์ที่เราต้องการ แล้วก็เปิดเสียงไว้ ผมไปเลือกตัวนี้เองเอฟเฟกต์นี้เป็นตัว ใน preset อยู่นะฮะจากนั้นเรามาเชื่อมต่อบลูทูธเหมือนเดิมมาจากเครื่องนี้เมื่อกี้ผมไม่ต่อ TANK-G นะเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อบลูทูธกับ ตัว BlackBox กันบ้าง BlackBox หา BlackBox ก่อน โอเค โอเค BlackBox เข้าเรียบร้อยแล้วจากนั้นเหมือนเดิมกดเข้าที่เราจะเล่น backing track ฟังเสียงดูก่อน ไอ้นี้น่าจะมันกำลังหลงหลงงงงอยู่ ผมขอเปิดมาอีกที เสียงมัน เหมือนขาดขาดหายหายนะฮะ โอเคเข้า BlackBox ละ เดี๋ยวผมปิดบู YouTube ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปิดมาใหม่ บางทีมันเชื่อมต่อมันสลับแบบนี้สลับตัวมันจะงงๆนิดนึงเอา จะเข้า YouTube ไปไหนนะ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะฮะเข้านี่ละเพลงเดิมนี่แหละ
แค่มีเนสเล่เพียว
โอเคเสียงหายละเสียงดีแล้ว
ไปร้านไหนก็ต้องสั่ง
ก็ balance เสียงให้เรียบร้อยนะฮะ
เลย
แรงจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ Ford Ranger กระบะ4ประตู
Balance เสียงให้เรียบร้อย เราก็เลือกเอาท่อนที่เราจะใกล้จะเข้านั่นเองเหมือนกันเดี๋ยวคอยใกล้จะเข้าแล้วผมก็จะอัดไว้ นะเปิดไว้ โอ้ยไม่ทันอย่างนี้ไม่ทันเดี๋ยวเปิดไปก่อน อุ้ย โอเคนะได้เรียบร้อยนะฮะก็วิดีโอก็อยู่ในนี้มาลองฟังเสียงดู ต้องถอดสายออกก่อนนะ แต่จริงๆตัวนี้มัน interface ปั๊บมันออกไปที่ตัวลำโพงได้เลย ตัวออกลำโพงได้เลยนะตัวนี้ที่เป็น OTG อ่ะผมเปิดให้ดูนะเสียบไว้ได้มันก็ดังเหมือนกันนะฮะแต่สำหรับของตัว TANK-G ต้องถอดสายออกก่อนนะฮะนี่ผมเปิด นี่ นี่เลย เห็นไหมฮะเสียงดีเลย นี่ก็คือวิดีโอที่ถ่ายมานะ เห็นไหมแค่นี้ก็เรียบร้อยนะสามารถที่จะเอาไปใช้งานเรากด ต่อไปได้เลยนะฮะก็สามารถที่ ก็เป็น cover เพลงแบบ ท่อนโซโล่ท่อนอะไรอย่างนี้ได้หมดนะ intro อะไรก็แล้วแต่ตามความต้องการนี้อุปกรณ์ที่ต้องใช้อาจจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงเนาะอย่างที่บอกตัวแปลงนะฮะกับ แต่ละอย่างนะมันไม่เหมือนกันอย่างตัวของ Audio Interface นี่ผมใช้ iRig นะฮะ iRig ราคานี่100 กว่าบาทนั่นแหละประมาณนั้นเอามาต่อเพื่อจะแปลงเข้า ขั้วของโทรศัพท์อื่นๆก็เขามีสายมาให้ของ TANK-G เขามีสายมาให้ แต่ก็ต้องใช้ตัวแปลงเหมือนกันนะฮะที่จะเข้าโทรศัพท์เหมือนกัน แต่ละเครื่องมีความแตกต่างกันนะ ต้องไปหาเอาเองนะฮะว่าโทรศัพท์อาจจะเป็นรุ่น Oppo อะไรหัวเว่ยอะไรประมาณนี้ไม่รู้จริงผมไม่ทราบนะต้องไปหาเอาเอง อย่างถ้าเป็นพวก iOS พวกอะไรก็เขาค่อนข้างจะตายตัวเรื่องรูปแบบประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อื่นๆนี้ไม่รู้จริงๆนะฮะต้องไปลองหาดูนะฮะว่าสายเนี่ยมันสามารถที่จะลิงก์เข้าหากันได้นะฮะส่วน BlackBox นะฮะก็ เป็นสายของเขาสาย USB-C ที่เขาให้มา แล้วก็ต่อเข้า OTG อีกทีของโทรศัพท์ ก็สามารถที่จะอัดเสียงได้ OTG ก็ 390 นะประมาณนั้น แล้วก็ตัวที่ตัวแปลงของโทรศัพท์ที่เป็น iOS ใครใช้ iOS ก็ 390 เหมือนกันนะฮะประมาณนี้ที่ต้องใช้นะในการแบบต้องลงทุนนิดนึง <laughs> ประมาณนั้นก็จะสามารถที่จะอัด cover ได้สั้นๆ แบบนี้นะหรือจะทำอัดยาวๆเลยก็ได้ไม่มีผลอะไร จะไลฟ์สดก็ได้จะ อะไรก็ได้ได้หมดนะประมาณนั้นอ่ะมันไปต่อเครื่องอื่นๆ ก็ยังได้ประมาณนี้ก็สามารถที่จะดัดแปลงไปแล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านนะฮะรูปแบบก็ประมาณนี้นะ3รูปแบบที่ผมบอกไป ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องที่หาวิธีการทำ cover อยู่นะฮะเพื่อจะได้แบบมีงานที่แบบแสดงความสามารถของเรานะได้ประมาณนั้นคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ